แพทแพททำถูกแล้ว
อืมอืม
เธอทำถูกแล้วแพท คือที่รู้ว่าตัวเองทำถูกคือหนึ่ง ลูกแพทไม่เคยมีปัญหาเลย ลูกแพทไม่เคยถามว่า ว่าไม่เคยมีคำถามว่าทำไมเลยดีกว่า
อื
ว่าว่าทำไมนะคะ
ม ๆ ๆ
ถึงอย่างนี้อย่างนี้ไม่ไม่มีคำถามเลยหนึ่งแพทมองว่าเขาแยกกับพ่อเขาเร็ว เขาแยกกับพ่อเขาตอนสาม
ยังเด็กอยู่
ซึ่งเขาเด็กมาก เขาโตมากับแม่
อืม
โตมากับคนที่รักเขามากๆ ทุกคนรอบตัวแพทคือรักเขามากก็เลยมองว่าเขาโชคดี แล้วแพทไม่เคยห่างจากลูกเลย
อืม
แพทไม่เคยให้เขารู้สึกขาดอะไรเลย แต่แพทไม่ได้ spoil นะคะ หลายๆคนจะมองว่าหรือเธอ spoil ไม่แพทดุมาก แต่แพทก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบา แล้วคนรอบข้างแพทรักลูกแพท ประหนึ่งว่าเป็นลูกเขาแบบทุกคนเอ็นดูเลสไม่เคย ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแบบด้อยค่าอะไรเงี้ย แล้วก็
ไม่มี เออ แล้ว confirm ที่แพทพูดด้วย เพราะว่าเราอยู่ในเหตุการณ์หลายทีที่ถ่ายงานด้วยกันเนาะ แล้วเรซซิ่งก็คือ สองสาม ทุ่มอะ น้องคือตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย ยังแบบไม่มีบ่น ไม่เสียงดัง แล้วสบตาแม่ปุ๊บรู้เลยว่าต้องหยุด ต้องอะไร คือแม่มีสัญญาณบอก แล้วคือเขา เขาได้รับสิ่งที่เขาต้องได้รับเต็มที่มากจากแพท ถึงแม้ว่าแพทจะต้องทำงานไปด้วย
แพทคิดเนี่ย
กระเตงลูกไปด้วย
แพทแพทก็ได้แพทได้อย่างนั้นมา คุณย่าเลี้ยงแบบเต็มที่มากๆ
อืม
จนจนแพทไม่ได้รู้สึกว่าแพทเป็นเด็กมีปัญหา แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เป็นเด็กที่แบบโชคดีมาก โชคดีเหลือเกิน แพทณปภาเธอที่ที่เธอแบบมีครอบครัวที่ดีขนาดนี้อะไรเงี้ย พอมาถึงลูกเราก็เราก็พยายามแล้ว
อืม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแพทก็พยายามสังเกตเขาอะไรเงี้ย ว่าเขาโอเคไหม เขาไม่เคยถามจนวันนึงแพทจะต้องถามเขาเอง พอเขาโตมากแล้วค่ะ
อืม
เขากำลังจะห้าขวบ เราก็ต้องยอมรับเนอะ บ้านเรามันมีวันพ่อวันแม่ใดๆบลาๆแล้วก็
เออใช่ ๆ
มีวันที่แบบผู้ปกครองใดๆจะต้องไปงานโรงเรียนลูกใช่ไหมคะ
เออ
เขาไม่เคยถามแพทเลยจน จนแพทต้องถามลูกเองอะ ตลกปะแพทถามแพทก็เลยถาม
แม่สงสัยเอง
ใช่ แพทก็เลยถามลูกเองว่า โอเค แม่จะถามเลสนะ
อืม
เลสโอเค เลส เลสรู้สึกยังไงที่ ที่ทุกวันอะ เลส เลสนอนกับแม่แค่คนเดียว
อือฮึ อืม
เลส เลสรู้สึกยังไงที่เลสไม่ ที่แม่กับป๊าป๊าไม่ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้นอนบ้านเดียวกัน
อืม
หรือไม่ได้นอนเตียงเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม ถามตรง ๆ เลยนะเนี่ย อันเนี้ย
เขาโตมากเขาแพทเลี้ยงเขาเหมือนเพื่อน
เออ
ซึ่งตอนแรกแพทก็ว่าจะรอให้เขาถาม แต่เขาห้าจะห้าขวบแล้วเขาไม่ถามเลยอะ
<chuckles>
ซึ่งแพทก็มองว่าเขาอะไปโรงเรียนเขาเจออยู่แล้ว
เขาไม่รู้สึกขาด
เขาเจอ เขาเจอพ่อแม่มาด้วยกัน รับส่งลูกหรือกลับบ้านไปเจอ แต่เขาจะไม่สงสัยได้ยังไงวะว่ากลับมากูก็เจอแต่มึงกับแม่ แบบเจอแต่แม่ แพทก็เลยแบบถามออกไป เพราะว่าเราที่เราถามอะ อาจจะด้วยที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะได้เจอพ่อเขาอีกยาวมาก
อื
งั้นเราก็ถามไปเลยแล้วกัน
ม ถามไปเลย
คำตอบก็คือเขาโอเคมากที่เขาอยู่แบบนี้แล้วเขามีความสุขมาก ถ้าเขาไม่ได้อยู่กับแม่ เขาไม่แฮปปี้มากกว่า
อืม
แล้วแม่เป็นไงน้ำตาไหลไหม ตอนฟังลูกตอบแบบนั้น
ชื่นใจค่ะ ก็คือจบมันตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิต
อื
ตลอดเกือบห้าปีที่ผ่านมาว่า
ม อืม อืม
โอเคแพทเธอมาถูกทางแล้ว เธอ เธอทำถูกแล้วอะไรเงี้ย
แล้วจากจากสิ่งที่แพทกังวล
เขาก็ไม่เคยมีปัญหา หมอเขาไม่มีปัญหา
เออ
ที่ไปโรงเรียนแล้วก็งานโรงเรียนคือมีแต่หน้าแม่กับหน้าพี่เอ๋ยเลขา
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม ๆเออเออ
เขาไม่เคยถามเลย เขาก็แค่ให้แม่ไป ก็คือดีกว่าไม่มีใครไปใดๆ หรือจะเป็นพี่เอ๋ยไปเขาก็โอเค
อืม คือคือกรณีเนี้ยคือขอบคุณที่คุณแพทเล่ามากนะจริงๆมันเป็นตัว confirm อย่างหนึ่งเลยชัดเจนชัดเจนเลยอะเพราะว่ามีคนเยอะมากชอบเข้าใจผิดว่าลูกจะขาดทันทีถ้าตัวเองไม่ได้แบบเด็กคนนั้นไม่ได้เลี้ยงดูจากพ่อแม่สองคนแท้ๆสองคนอันนั้นไม่จริงเลยคือเด็กที่ถูกเลี้ยงมาโดยพ่อแม่แท้ๆสองคนน่ะอาจจะมีเป็นกลายเป็นเด็กมีปัญหามากๆกลายเป็นเด็กที่ขาดก็ได้ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงเขาด้วยความรักหรือให้เขาได้เติมเต็มอ่ะเราจะเห็นเลยว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงโดยที่ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆอ่ะเป็นปู่เป็นย่าเนี่ยให้ความรักเพียงพอเด็กไม่ได้ขาดนะเด็กไม่ได้มีปัญหาด้วยและเด็กอาจจะสุขภาพจิตดีกว่าเด็กที่อยู่ในครอบครัวพ่อแม่ที่มีปัญหาหนักมากอีกอ่ะดังนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องกลัวถ้าจะเลี้ยงเดี่ยวไม่ต้องกลัวถ้าจะต้องให้คนอื่นเลี้ยงถ้าเกิดเขาให้ความรักเราได้เต็มที่เนาะอืม
อืม อืม